สอนแบบส่งเสริมกัน ทั้งวิชาประวัติศาสตร์ศิลป์ทั้งสุนทรียศาสตร์ทั้งวิจารณ์ศิลป์ทั้งห้องมืดทั้งอย่างเงี้ย สุดท้ายเดียวมันจะมาหลอมรวมอยู่ในตัวศิลปะนิพนธ์ นะ
ก็เด็ก
เวลานี้ที่ผมดูเนี่ย
ของจริงของเขา มีเทคนิคของเด็กอะไรก็ไม่นั่น
พื้น ถ้าให้เกรดก็อย่างมากก็ผ่าน แต่ไม่ได้เกรด A ใช่ไหมเท่านั้นเองนะ ก็ผมก็เหมือนออกมาพูดสรุปสิ่งที่อาจารย์สุเกษมพูดนั่นแหละ <laughs> ว่าสิ่งที่อาจารย์ Sukkasam พูดเนี่ยคือให้คุณหา SMG ในจุดที่คนไม่คาดคิดนะ แล้วผมก็ยังชอบใจอยู่อันหนึ่งอ่ะ บางอาจารย์แต่ละคนก็จะมีกลยุทธ์ไม่เหมือนกันนะ อย่างนิติกรที่เป็นลูกศิษย์ผมที่เดี๋ยวนี้เป็นอุปนายกสมาคมภาพถ่าย นิติกรเวลาเขาจัดคอร์สอบรมถ่ายรูปเนี่ย นิติกรเขาตั้งกติกาอย่างเดียว ใครที่จะเข้าคอร์สนี้ ห้ามถ่ายเหมือนกับคนอื่น ให้ถ่ายอะไรก็ได้ที่ไม่เหมือนคนอื่น <laughs> ใช่ไหมอย่างเช่นว่า จัดของในห้องห้องหนึ่งแล้วให้คนเข้าไปถ่าย เข้าไปทีละคนหรือเข้าไปพร้อมๆกันได้แต่ห้ามถ่ายเหมือนคนอื่น แต่สมาคมภาพถ่ายเนี่ยเวลาไปถ่ายรูปถ่ายเหมือนกันทั้ง กลุ่ม ไปตั้งกล้องก็ตั้งมุมเดียวกัน นั่นเป็นแบบฝึกหัดไงว่ามุมเนี่ยมันสวยนะองค์ประกอบอย่างนี้แล้วทุกคนก็ถ่ายเหมือนกันหมดจนทั้งส่งรูปประกวดแล้วไม่รู้รูปของใคร <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะ หลักอันหนึ่งคือห้ามถ่ายเหมือนคนอื่นแล้วคุณก็จะมีโอกาสจะได้ตัวที่สอง เพราะว่าไอ้การที่ถ่ายไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยมัน จะมีแง่มุมบางอย่างที่มันไปกระตุ้นในส่วนที่คุณอาจจะ ไอ้กระตุ้นตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือช่างสังเกต พอบอกไม่ให้ถ่ายไม่เหมือนคนอื่นคุณต้องช่างสังเกตนะ ใช่ไหมฮะ ช่างสังเกตช่างสังเกต มนุษย์นี่ความคิดสิ่งมีชีวิตเนี่ยช่างสังเกตนี่เป็นเครื่องมือสำคัญนะ สัตว์ที่ฉลาดมันอาศัยสังเกตนะ